อันนี้น้องมิงโอ้โหน้องมิงนี่เขาสร้างเมืองเลยเหรอเดี๋ยวน้องมิงสร้างคนเดียวเลยปะเนี่ยอุ้ยน้องมิงสร้างคนเดียวเลยปะอุ้ยเรื่องแต่อันนี้น่าจะมีทีมงานมาช่วยอยู่นะใช่ปะนี่มีทีมงานมาช่วยแบบว่าต่อบล็อกขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอ่ยเอาเรื่องแล้วเนี่ยน้องมิงชีวิตดีๆที่ลงตัวเห็นปะเฮ้ยใช่อ่ะโอ้ยอันนี้อันนี้ spawn อะไรอ่ะ spawn สิบหกนะน้อง spawn สิบหกเขาอัปเกรดเป็นเมืองใหญ่แล้วนะเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วนะที่เป็นเมืองขนาดใหญ่นะน้องเอาแล้วเมืองเริ่มผุดขึ้นมาตรงนี้โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะเราเริ่มได้เห็นอะไรแบบดีๆอ่ะน้องเรียกว่าไงของไอเดียโอ้ยไอเดียแต้นเปี้ยสู้ๆครับน้องลุยกันไปพี่รอชมครับน้องรอชมรอชมเดี๋ยววันชมไอเดียเดี๋ยวมาดูกันแบบแน่นๆกันอีกทีนึงโอ้น้องกิฟอุ้ยน้องกิฟอุ้ยเยซูอันนี้แบบปีศาจกับนางฟ้าน้องโอ้ยโอ้ยของดีโอ้ยโอ้ เห็นอะไรปะเฮ้ยของดีน้องประมาณนี้ประมาณนี้วันนี้ก็น่าจะชมบ้านคร่าวๆกันนะน้องคร่าวๆอุ้ยตรงนี้ยังมีอีกน้องเห็นปะจะมีอีกเยอะนะน้องน่าจะมีประมาณนี้น้องดูบ้านคนดูนะ